ครูจันทร์เพ็ญ จันทร์แจ่มประธานชมรมฉายารักษ์วัฒนธรรมจังหวัดสระบุรี วัดพระพุทธฉาย จัดพิธีไหว้ครูครอบเศียรครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ณ วัดพระพุทธฉาย ตำบลหนองปลาไหล อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ขึ้น เก้า ค่ำเดือน เก้า ของทุกปี ครูจันทร์เพ็ญ จันทร์แจ่ม ชญาน์นันท์ เทียนส่องโลก ประธานชมรมฉายารักษ์วัฒนธรรมจังหวัดสระบุรี วัดพระพุทธฉาย ได้จัดพิธีไหว้ครูครอบเศียรครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมได้จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์จำนวน สิบ รูป มีพระครูศรีวรกิจจารักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในครั้งนี้ โดยมีประธานชมรมและคณะบรรดาศิษย์ชมรมต่างๆ ซึ่งเป็นชมรมเครือข่ายของวัดพระพุทธฉายทุกชมรมกว่า สองร้อย คนเดินทางเข้าร่วมในพิธีเพื่อเป็นสิริมงคลและร่วมกันจัดการแสดงบูชาครูด้วยการร่ายรำไทย ในท่วงทำนองที่สวยงามกันทุกคน ทั้งนี้พ่อครูสมศักดิ์ม่วงเจริญ เต่า อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีได้กระทำพิธีครอบเศียรบรมครู พ่อแก่ ให้กับคณะนางรำวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรีที่เข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ทุกคนมีคุณอ๊อดชัยวัฒน์ศิลปินดังเจ้าของเพลงดังอาทิชมสาวสระบุรี สาวไทยพวนเข้าร่วมขับร้องเพลง เชิญครูบูชาครู ประพันธ์โดยอาจารย์ประเสริฐเพ็งประเดิมในครั้งนี้อีกด้วย
ครูทั้งนั้นขออัญเชิญมาประจำครูแนะครูนำครูพักลักจำครูพร่ำสั่งสอนครูร้องครูรำครูดีสีตีเป่าครูช่างทั้งหลายหลักครูตำราครูเวทมนต์คาถาครูนะโม ครูกขอกกาครูอักขาอหังครูอาจาริยังสัพพะไสยะมัสมิงพระวันตุเม สังฆังอิมังพระราหูพระไสยะวินัสสันติปรปัชชาอิมัสมิงพระวันตุเม
เลนะ ยมหังปูชยังอภิปูชยามะ
ขอคุณครูอย่าได้ละเลยเชิญมารับเครื่องสังเวย ส่วนอุทิศจิตจำนงผิดประสงค์สิ่งใดขาดเกินหรือขาดไปบ้างเอินสาธุสาธุสาธุเป็นอภจบพิธีนะครับผม
มีคนบอกว่าให้สามร้อยเอาให้สองร้อยสามร้อยอยู่เรา ตั้งหน้าก้าวไกลที่สัญญาสมความปรารถนาทุกประการ ขอพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ความเจริญสุขภาพแข็งแรงและทุกคนทุกท่านนะคะ ค่ะนะคะ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวทุกคนรอธูปนะครูตั๊กกำลังตั๊กกำลังจุดอยู่นะคะ เอาทุกคน จะได้เร็วขึ้นเดี๋ยวเราจะได้รำ ถ้าเราช้าเราจะไม่ได้ ช่วยกันนะคะเราเป็นเจ้าภาพร่วมกันเป็นเจ้าภาพร่วมกัน เก้าอี้ลูก อ่าเชิญ อ่าเดี๋ยวช่วยกันลูกช่วยกันจุด
คนละสามดอกก็พอเนาะ
เยอะได้รำเยอะ นะคะ
เออไม่ได้รีบตั้ง ตอนนี้
พี่ม้าสิมาเก็บภาพให้เราได้ทุกชมรมแถวนี้ได้นะคะลูก
ขอ อัญเชิญเทพไทยเทวา ทั้งสิบหกชั้นฟ้า ทั้งสิบห้าชั้น ดิน สิบสี่ชั้น บาดาล ปราบ นาคา นาคิน เสด็จ ตรงลงมายังถิ่น พร้อมทั้ง องค์ทำพิธี ขอ วันทา คุณพระรัตนตรัย ครูบาทั้งหลายในสามโลกนี้ ครูพัก ลักจำครูที่ชี้นำให้ทำความดี ทุกทุกองค์เชิญลงมา ที่นี่อีกทั้ง ฤาษี ที่มีมากมายก พานกำหนด ธูปเทียนเสมอหน้า บูชา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด จิตดล ใจ รุ่งเรืองตลอดไป ปกปักรักษา ขอท่าน เมตตา วันทา พระนารายณ์ ยิ่งใหญ่ หลายองค์ไม่ได้กล่าวนามไว้ ช่วยให้ ปลอดภัย
เทพารักษ์ผู้พิทักษ์ภูมิสถาน ทั้งตายายเจ้าที่ข้าสักการ ก้องกังวานแผ่บารมีศรีมงคล ขออัญเชิญมาสถิตนิมิตหมาย ขออัญเชิญท่านจงได้สัมฤทธิ์ผล เชิญเทพเทวา พระภูมิเจ้าที่สำแดงฤทธิบารมีรุ่งเรืององค์พระเสื้อเมืองพระหลักเมืองอาณา ช่วยคุ้มรักษา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อยังตั้งกล้องไม่ได้เดี๋ยว
โอมปฐมนาคา ธัมมิยาวิษณุพระทรงศิลป์ โอมนาคินผู้ครองดินแดนวังบาดาล นาครา จอมราชาธิบดีปฐม โลกลา สันตานาคาผู้เมืองศรี ขอแก่บารมี
เครื่องไหว้นะคะรอก่อน บ้านบึงมีโชว์ไหมบ้านบึง บ้านบึงเอาปรบมือดังๆบ้านบึงมีโชว์ไหม ต่อไปหนองนาคต่อไปหนองนาคค่ะ ใครที่ว่างขึ้นศาลาช่วยพี่ดมจัด เดินได้อยู่ ยังรำโชว์ได้อยู่นะคะ
อ่าครับ หนึ่งสอง
เดี๋ยวมารำร่วมกันสักสักสองเพลง ผู้ชายไปไหนเอ่ยผู้ชาย ขอสองเพลงเอาใครนำก็ได้ใครอยู่ข้างล่าง ต่อจากต่อกระสารรำร่วมกัน จัดอาหารขึ้นโต๊ะรอเลยนะคะ รอพวกเราเลยค่ะจัดอาหารขึ้นโต๊ะรอเลยค่ะ
สองสาม สาม หนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะเปลี่ยนท่าเลยครับ เอาไปยัง
รักอีสานผมรักคนอีสาน คนอีสานผมรักคนอีสา
เสียงหู
นรักอีสานผมรักคนอีสาน
สักกาเลนะ รัตนาศีลห้ามะยัง
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิปีพุทธังสรณังคัจฉามิสามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉาระมณี สิกขาปานา เว ระมณี
เวระมณี
เวระมณี สิ สีเตนะโพ สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอินโย เตโตภะคะวะโต
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเตตานิ
สัปปริวารานิชยามะ
โอโณชยามะ
สา
ใช่มาใช่มา
ครบหรือยัง ริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปา อันตรายโย สัพพันตรายโย สุขี ที กา ตุสัมปโร